มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนาจะพามาทำข้าวเหนียวลำไยนะคะข้าวเหนียวเปียกลำไยไปเบิ่งกันค่ะว่ายายนาเฮ็ดจังไดเอาแบบง่ายๆเฮ็ดกินสไตล์ของเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ยายนาต้มข้าวเหนียวไปได้พักหนึ่งนะคะพอจะได้ที่แล้วค่ะยายนาก็จะใส่น้ำตาลทรายกับเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะนะคะ ใบเตยบ่มีค่ะ จริงๆเราต้องใส่ใบเตยค่ะ มันจะได้หอม นี่จากนั้นยายนาก็ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ จากนั้นก็จัดการใส่ลำไยค่ะยายลำไยพี่สาวเพิ่นส่งมาให้ค่ะนะคะยายนาเก็บแช่แข็งไว้นะคะ เอามาทำเป็นข้าวเหนียวลำไย จากนั้นยายนาก็ใส่กะทิกล่องลงไปค่ะ เสร็จแล้วมาตักใส่ถ้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ ดู เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยนี่ หอมลำไยค่ะ หอมหอมหวานหวานๆมาชิมด้วยกันค่ะ นี่